สวัสดีครับ วันนี้จะให้ชม ต้นที่ โชว์โขดนะครับ ที่จะเลี้ยงรากมัน นี่นะครับ ก็อยู่ในแนวนี้ตลอดนะครับ ก็หลายๆต้นนั้นเป็นลูกผสมของยักษ์ญี่ปุ่น กับพื้นเมืองนะครับ ก็คือ พันธุ์ฮอลแลนด์ นะครับ นี่ให้ชมกัน นะครับ หลายๆต้นนะ อันนี้เปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ ที่วันก่อนโชว์ ยี่สิบบาท เห็นไหมครับ นี่คือ เปลี่ยนกระถาง ให้มันโชว์ยกโขดขึ้น นะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ รากมัน ผมว่าสวยนะครับ ดูดูมันจะแบ่งเป็นก้อนเป็นภูเป็นภูเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ อันต่อไปนี่ในข้างใน นะครับ อืม แล้วก็ต้นนี้ นะครับ นี่เป็นหนึ่งในร้อยนะครับ ก็ ท่านตามผมมานะครับ ตามมา อ่า เห็นไหมครับ